นี่อะไรครับเนี่ย
อะไรนะเขาเรียกอะไรภาษาลาวว่าบักหวดบักหวด
บางคนว่าป่ะอย่างเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกว้าจ้ะไม่ใช่จ้ะบักหวดจ้ะ
หวดนะ กำเท่าไหร่ครับเนี่ย
จ้ะ ห้าบาทจ้ะ จ้ะ
เท่าไหร่นะห้าบาท
ห้าบาทค่ะ
จ้า
มันฝาดเลยดิ
หวานค่ะ ชิมดูได้
ชิมดูได้จ้ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ได้ค่ะ
นี่ครับที่ซื้อมาห้าบาทเท่านั้นนะครับ บักหวดนะฮะบักหวดขาหรือว่ากรุง ภาคกลางรู้สึกเรียกมะหวดนะครับจะไม่ใช่ลูกว่า นะฮะเป็นอะไรที่ น่าสนใจมากครับแปลกดีฮะ นี่อยู่ตรงสายรถไฟเมืองพีนะครับ เดี๋ยวมาชิมกันครับหน้าตาน่ากินมาก แต่ผมสังหรณ์ใจว่ามันจะฝาด อืม ไม่ฝาดครับ แต่ว่า มัน มันหวานแต่ว่าเนื้อมันน้อย เนื้อมันน้อยครับ มีเฝื่อนๆเจือนนิดนึงแต่ว่าไม่ฝาดนะฮะ เนื้อมันน้อยครับ อาจจะไม่ค่อยนิยมกินผมซื้อมาแค่ห้าบาทเท่านั้นนะฮะ หวดหรือมะหวดนะฮะ น่าจะมาจากต้นใหญ่ ห้าบาทครับกินเพลินเลยเดี๋ยว พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับสวัสดีครับ